มาเข้าสู่ช่วงเกม Dead by Daylight Mobile เข้าเลยครับผม คือโหลดนานแท้ มาแล้ว เชิญ ชื่อขึ้นเป่า ออกลองจากทีมก่อนนะ นี่
เตรียมพร้อมเลย
ลืมลืมลืมกด ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
อืม
ไม่มีใครเล่นด้วย
นี่
หน้าเห็นโคตรชัดอะเห็นแว่นสีเขียวมาแต่ไกลทุกอย่างมืด กับเสื้อลอยได้ มีคนไทยไหมเนี่ย
ก็คนไทยสองคน โหอะไรเยอะเต็มหมดเลยเนี่ย
คืออะไรอะ
สนใจสร้างห้องเล่นเป็นฆาตกรไหมพี่ไปเล่น
ไม่ ทิ้งรอยขีดข่วน ถ้าเราทิ้งเราทิ้งยังไง เราเดินลากเท้าเหรอ
อืมแค่เราวิ่งเฉยๆเนี่ย มันจะทิ้งรอยไว้เป็นรอยขีดข่วนผีมันจะเห็นไงถ้าใครจะเป็นฆาตกร
อืม ไปแย่อยู่ กิ้งได้ไหม กิ้งกิ้งไปได้ไม่เห็นรอยเท้า ไม่เห็นหรอ
มันก็อย่าเหยียบพื้นดิ
<laughs>
วิ่งเหยียบกระโดดกิ่งไม้
เหยียบหญ้า เออวิ่งในพงหญ้า ไหนไม่มาสักที ไม่มาสักที ทำไมไม่เหมือนกันอะ เป็นฆาตกร เครื่องเองเป็นฆาตกรโรคจิตหรือเปล่า ไม่ใช่แน่ๆคนนี่ มาแล้วต้นไม้เหลืองเชียว หลอนหลอนเสียงเท้าตัวเองนึกว่าเสียงอะไร ไม่ใช่มองทางนี้แล้วผีมาอีกทางนึงเฮ้ยกดหมดมอง เด้อตกใจ แหม เจอฝาแฝดอะตัวดำเหมือนกันเลย
อ๋อมีคนโดนทุบ
อืมเอ้า เราจะบอกว่าตัวเองเป็นมืออาชีพเลยกดไม่พลาด
เพื่อน ล่อผีมาหากูอีก
<laughs> แบบกำลังปั่นไฟอยู่แล้วเพื่อนล่อผีมาให้โคตรแย่
ติดตาต้องล่อผีมา เยี่ยมเลย
เฮ้ยเสร็จแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วหน้าปั่นไฟ เราเป็นสองสาวแบบสุดยอดมากเลยอะปั่นไฟกันอยู่สองคนนะระหว่างที่อีกสองคนโดนขวนไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาพวกนายหนีเอง อย่างแมนนะเป็นไง ยังหาเครื่องโอ้ไม่รู้ไม่รู้เพื่อนวิ่งไปไหนอ๋อ ตามตาม อ๋อรักษากันอยู่เราปั่นล้อแล้วกันเพื่อน รูปหลังกันไปก่อน เห็นฆาตกรไหม พี่ไปไหนอ่ะ
มีกองอะไรกูอยู่
อ๋อวิ่งล่อฆาตกรอยู่ ค่อยโล่งใจหน่อยมีคนวิ่งล่อฆาตกร เฮ้ย เพื่อน จะทำระเบิดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไอ้เวรแม่งเอ้ยแม่งล่อผีมาหากู
เพื่อนหัวไหม้หมดแล้วมั้ง ใครโดนแขวนอ่ะ
พี่
มีใครอยู่กับพี่ปะ
อืมอยู่ด้วยกันสามคนนี่แหละเมื่อกี้ ผีไปแล้ว
เดี๋ยวไปช่วย วิ่ง หาอะไรข้าวโพดนะครับจังหวะนี้ โอ้โหรู้อะไรข้าวโพดจิ้มตา
วิ่งมาด้วยกันหมดเลย
เราจะลูบหลังอ้าว
ช่วยกันยิงได้
เราช่วยกันลูบโอ้โห เรียบร้อย วิ่งผ่านอะไรข้าวโพดกลับทางเดิม
อืม
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
นี่แหละมันล่อผีมาเนี่ย
ชะล้างโทเทม มันทำอะไรได้
ผีอยู่แถวนี้
วิ่งรอผีไปต่อ
ผีมาอีกแล้วถามจริง มันไล่กูอีกแล้วเนี่ยนะถามจริงเหอะ เอาไล่ใครไม่รู้
เราเตรียม ซุ่มอยู่ในป่าข้าวโพด โอ้มองแทบไม่ทัน ใครอยู่แถวนั้นอ่ะ เฮ้ย ตกใจ
มึงทำเครื่องระเบิดทำไม
ผีหรือเปล่า
ผีกำลังมากู
เออก็นั่นไอหัวฟูนั่นน่ะ เพื่อนเราเอาผีมาฝาก เราไม่ได้ตั้งใจวิ่งผ่านทางนี้ เราวิ่งวน ไปไหนแล้ววะ
มาอีกแล้ว ว้าวคือปั่นจะเสร็จแล้ว ใครเล่นตรงนี้ไปแล้วเนี่ย
ผีอยู่นู้นละ ให้มันขึ้นดำๆตรงนู้น มาแล้ว วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือไงมันก็ลอยเร็วเหลือเกิน มาแล้วมันมาแล้ว วนครับวิ่งวนครับ ผมก็อยู่นู่นนี่หว่าแล้วเราหลอนอะไรเนี่ย มันวาร์ปได้ วาร์ปได้ ย่องย่อง
อยู่แถวนี้
วิ่งตามใครแล้วก็ไม่รู้เนี่ย นี่โหนี่ก็ปั่นอย่างใจเย็น
ผีมันตามรอยเลือด
ยังเห็นอยู่เลยหัวฟูฟู มันว้าไปอีกอะ มันวิ่งตามคนอื่นไปก่อนนะผีนะเราจะปั่นอันนี้ให้เสร็จปั่นไม่เสร็จสักที
อืมมีตั้งหลายเครื่องปั่นก็เสร็จแล้วแต่ไม่ได้ปั่น
ยังอยู่ในโกดังแถวนี้ เอ้ยมันมาแล้วมันวิ่งด้วยความเร็วสูง ตายตายตายเท่ วิ่งรับทุกอย่าง ใครโดนอ่ะ
ยอดเฮ้ยใครวิ่งมาล้มไม้หน่อย
ฮะ
วิ่งมาล้มไม้เร็ว
ทำยังไงอ่ะ
จอนมาอุ้มวิ่งมา วิ่งมาล้มไม้
ล้มไม้ยังไง
ล้มไม้
ล้มยังไงอ่ะ อ๋อไม้ตรงนี้ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไปยัง
ผมโดนแขวนอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ย มันเห็นมันเห็นข้าอย่ามาอย่าอย่ามายุ่งกับเราอย่ามายุ่งกับเราโอ้โหลุงก็เบียดจังเลยลุง เฮ้ย นั่นเออโดนตบหัวโยกเออวิ่ง เดี๋ยวสลังเด้ เฮ้ยรูปหลังกันไปก่อนมีคนมาช่วยพี่ก็เหรอ บาดเจ็บสาหัส โอ้ยเหมือนมันยังตามไม่เลิก
ลุงอย่างนั้นที่ตามอยู่ปะ
ตามดิ ตาม เอ้ยดูสิ ไอหัวฟูมันแบกข้าไปแล้วมันจะแขวนข้าแล้ว โหผม ผมพันหลัง ไว้ให้มันแขวนก่อนก็ได้ ยังไงเราก็ดิ้นไม่หลุดเรารู้ เรียบร้อยฮะโดนแขวน อยู่ในไร่ข้าวโพดแถวนี้แหละยังยืนอยู่แถวนี้
มึงอย่ากดช่วยตัวเองดิ
เอาเหรอ ขอโทษขอโทษ หาไม่เจอแล้วไปไหนไม่รู้
ไม่เป็นไรเพื่อน
อุ้ย ทีมนี้ work มากเลยอ่ะช่วยกันลูบหลังด้วยแต่เครื่องหนึ่งสินะ เครื่องตรงนี้หรือเปล่าเสร็จหรือยังนะ เครื่องตรงไร่ข้าวโพดเนี่ย
รู้สึกแล้ว ไม่มีเครื่องไหนใกล้เสร็จแล้ว อ๋อเครื่องนู้น
เครื่องเดียวเท่านั้น
เครื่องนู้นอยู่ไหน เอา
เขาไม่ได้ทำนะ
เพื่อนจะไปช่วย
เฮ้ยใครทำเครื่องระเบิดอ่ะข้างๆอ่ะ
เพื่อนจะไปช่วยเพื่อน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวผีก็มาแล้ว
ไอ้กูไม่วิ่ง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวย อันนี้แทงให้
เอ้ยมันตามบูมอ่ะ เอาดิตาลายอะผีอะบอกเลย
จุกจุกวิ่งพยายามวิ่งเปิดประตู
จุก สุดยอดการจุกบอกเลยว่าตาลายมาก แล้วก็โอ้โหนี่ก็ตามไม่เลิกโอ้โหโอ้โหมันตามบูมไม่เลิกบูมว่าต้องโดนแขวนแน่ๆเลยไปเลยไปเลยไปเลย เปิดเสร็จแล้ว
เฮ้ยผีมา
อยู่ตรงไหนนะประตูนี่หาไม่เจอ
เออวิ่งมา เอาใครวะเนี่ย ไม่ใช่บูม
เปิดประตูนี้ก่อน ผมกำลังเปิดประตู มีใครบาดเจ็บไหมเนี่ย
ไม่มีเปิดได้
กำลังเปิดอยู่
ไอพีมันอยู่ฝั่งที่พี่บูมเปิดเลย
เนี่ยกำลังเปิดกำลังเปิดจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วรักษาตัวเอง
ไปเลย
มาเร็วมาเร็ว ฉันคือฮีโร่ อ้าวเพื่อนนะ เร็วมาเร็ว หนีออกมาได้อาชีพที่สูญเสีย ของเครื่องมือ โดนแขวนไปตั้งหนึ่งทีเนี่ย คะแนนสองหมื่นหนึ่ง มีคนมากกว่าเราหมดเลย ได้มากกว่าพี่
พี่โดนแขวนทั้งสองรอบ
ทำยังไงให้โดนแขวนทั้งสองรอบ
โดนผีไล่
จบไปแล้วหนึ่งตา เสร็จแล้วเราก็จะไปเล่นเกมอะไรดี กดออกยัง จบไปแล้วสำหรับการเล่นเกม Dead by Daylight
Dead by Daylight
แล้วก็จะ เอาไมค์ไปพูด จะ คลิป
Dead by Daylight
แค่เนี้ยพูดจบคลิปจบคลิป
จบคลิป
พูดจบคลิป
จบคลิปครับผม
ไม่พูดดีๆ
อืม ก็โอเคครับสำหรับเกม Dead by Daylight ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ